ดูวิธีการแปลงวงจรกันนะฮะ ของเครื่อง RO ที่ใช้แผงหน้าจอลักษณะนี้นะครับ ซึ่งลูกค้าท่านนี้นะมีปัญหาเรื่องของ เสียงนะครับที่ออกมาจากตัว ลำโพงที่อยู่ในตัวควบคุมตัวนี้นะฮะ RO Micro Computer นะฮะ ซึ่งปกติลูกค้าไม่ได้กด Flushing หรือไม่ได้ใช้งานตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งอาการจะเป็นลักษณะนี้นะฮะ จะมีเสียงวีนะฮะ อันนี้ที่ดังเบาเนื่องจากว่า เอาสกอตเทปปิดไว้นะครับ ปิดตรงตัวลำโพงที่อยู่ข้างในนะฮะทำให้เสียงเบานะ จะดังวีวีอย่างเงี้ย คราวนี้ก็จะมาแปลงนะโดยจะใช้เป็นระบบธรรมดานะฮะ เอาแผงวงจรตัวนี้ออกนะฮะ ใช้เป็นระบบธรรมดาแทนนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ที่เราต้องทำก็คือเอากระบอกตัวนี้ออกก่อนนะฮะ กระบอก เมมเบรนแล้วก็กระบอก porous carbon ที่อยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเอาออกก่อนนะครับ เอาออกเป็นลักษณะนี้ครับ คราวนี้เราก็จะเหลือตัว High Pressure ไว้นะฮะ ก็จะมีอุปกรณ์ที่อยู่ด้านในก็จะมีตัวปั๊ม อะแดปเตอร์ ตัว Pressure Switch ตัว High Pressure ตัว Low Pressure จับแรงดันต่ำแล้วก็ตัว Solenoid Valve น้ำเข้ากับ Solenoid Valve สำหรับ Flushing นะฮะจะมีเหลือแค่นี้นะฮะ คราวนี้เราก็จะมาเอาสายตรงนี้นะครับ นะฮะตัดแล้วก็เอามา ทำโปรแกรมวงจรใหม่ นะฮะเพื่อที่จะให้ทำงานเอง โดยไม่ผ่านตัวแผงควบคุมตัวนี้นะครับ